หนึ่งความลับลงทุนสำเร็จที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ถ้าวันนี้อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ แล้วอยากจะสำเร็จโดยไวนะคะ มันไม่เกี่ยวเลยนะคะว่าคุณจะเป็นมือเก๋าหรือว่ามือใหม่ในเกม อสังหาริมทรัพย์มันเป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องมั่นใจว่าเงินที่คุณลงทุนอันนั้นไปแล้วอะค่ะ มันจะงอกเงย มันจะสร้างผลตอบแทนได้ สิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ ความลับที่ครูฝนใช้ประจำเลยคือข้อมูลค่ะ เวลาเราลงทุนไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์สูงหรือเรามือใหม่ เราต้องหาข้อมูลให้แน่นก่อน เพื่อจะตัดสินใจว่า เฮ้ย ลูกค้าคือใคร ราคาเท่าไหร่ มีโอกาสขายออกได้ไวมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ จะเป็นตัวในการตัดสินใจตัวตัดสินเกมการลงทุนของคุณเลยว่า ลงทุนครั้งนี้รอดหรือไม่รอด ดังนั้นลองถามตัวเองซิว่าก่อนที่เราจะควักเงินซื้อทรัพย์สักทรัพย์หนึ่งเนี่ยคุณได้หาข้อมูลกับมันนะคะมากน้อยเพียงใดหรือยังนะคะ รับรองค่ะ คุณมีแค่สิ่งนี้หาตรงนี้ให้ครบ ยังไงค่ะ คุณก็ลงทุนสำเร็จได้ง่ายๆสำหรับอสังหาริมทรัพย์ สรุปนะคะหนึ่งความลับที่ทำให้คุณลงทุนสำเร็จได้โดยไวคือข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ต่อให้เป็นมือเก่าที่เขาสร้างอสังหาริมทรัพย์หลักหมื่นล้านขายเขาก็ต้องหาข้อมูลวิเคราะห์ตลาดก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเอาเงินไปลงทุนตรงนี้ดีไหมแล้วตอนนี้คุณเป็นใครคะคุณเพิ่งมือใหม่ คุณไม่หาข้อมูลคุณตัดสินใจกระโดดลงไปเลยเหรออย่างนั้นมันก็แน่อยู่แล้วค่ะที่ว่าคุณจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเขา ดังนั้นไปถามตัวเองซิว่าเราหาข้อมูลในเรื่องราคาในเรื่องลูกค้าในเรื่องทำเลดีหรือยังก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุนนะคะ ถ้าอยากเริ่มต้นแล้วยังไม่มีประสบการณ์เลยนะคะครูฝนมีทั้งคอร์สออนไลน์และ E-Book ที่จะช่วยให้มือใหม่ลงทุนได้อย่างง่ายๆ และก็ทำได้ทันทีไม่ต้องเรียนหลายคอร์ส ติดต่อทาง LINE at S I T U M F O N บอกเขาว่าพร้อมเรียนแล้วค่ะ